โซเชียลมีเดียต้องมีคอนเทนต์คลิปสั้นคลิป short นี่คือ first idea
เข้าร่วม
เพราะว่าเรากำลัง test น้องคนนี้อยู่ มันก็ดูดีทีเดียวเชียวนะแก เห็นปะ แกทุกคนต้องได้ดูสิ่งนี้แบบนะ นี่จ้ะ นี่คือ swatch สีน้ำที่เราเพิ่ง swatch test ไปแก มันเป็นสีน้ำชุดใหม่ของเราที่เราเพิ่งซื้อมาแล้วมันมีความพิเศษก็คือ ถ้าดูใกล้ๆมันจะมีความเหลื่อมๆสะท้อนแสงระยิบระยับเป็น glitter แวววาว ดูดีมากนะ เหมาะกับการเอาไปทำคอนเทนต์มาก เนี่ยจะเอาไปทำเป็นคลิป short เป็นคลิปสั้น เพราะว่าอย่างที่คนรู้ก็คือคลิปสั้นสมัยนี้นะ เต็มบ้านเต็มเมือง โอ้โห ทุกแอปทุกโซเชียลมีเดียต้องมีคอนเทนต์คลิปสั้นคลิป short ถ้าไม่มีก็คือตกเทรนด์เอาจริง ๆ อยู่ไม่ได้ content creator อยู่ไม่ได้จริง ๆ เตือนพ่อแม่พี่น้องชาว content creator นะคะถ้าเธอไม่มีคลิปสั้นสมัยนี้ เธอตุยเยวาตานามิไอโกะเลย ต้องหัดทำแล้ว วันนี้เรามาแชร์แบ่งปันประสบการณ์การทำงานของเราในแบบ vlog vlog บวกบวกการทำงานละกัน ในขณะที่แบบเป็น content creator มา หลายปีเลยก็ทำคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์ว่าทำอะไรบ้างตั้งแต่ต้นจนจบไปเลย ถ้าให้พูดการทำวิดีโอคอนเทนต์ด้วยตัวเองในแบบของเราก็จะแบ่งเป็นขั้นตอนคร่าวๆ ก็คือมี pre-production ขั้นตอน production แล้วก็ขั้นตอน post production ซึ่งก็จะแบ่งย่อยได้ออกไปอีก 7-8 หัวข้อ อันนี้ย่อมาแล้วด้วยนะ มันวุ่นวายอะไรขนาดนั้นนะคลิปสั้นๆ มันแค่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายก็ได้เหรอ ถ้าเธอเป็นแค่นี้ถ่ายแค่เนี้ยมันก็ไม่ต้องเป็นละ content creator อันนี้เรียกถ่าย story ค่ะ แต่ถ้าอยากทำจริง ๆ จังๆเนี่ยมันต้องมีกระบวนการคิดที่หลากหลาย แล้วก็การทำงานที่ละเอียดละออ ซึ่งมันหลายขั้นตอนมาก แต่ไม่ต้องห่วงนะด้านนี้มันมีเทคโนโลยีต่างๆ มาช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอย่างเช่น นี่จ้ะคือวันนี้ทาง Intel ผู้ใหญ่ใจดีของเราเนี่ยส่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มาให้เราใช้ เป็นโน้ตบุ๊กที่เป็น Intel Evo Edition ก็คือตอนนี้ทาง Intel เพิ่งจะปล่อยโปรเซสเซอร์ตัวใหม่ออกมา Intel Core Ultra แรงมาก แล้วก็เหมาะสำหรับยุคนี้สมัยนี้ที่ทั้งโลกเนี่ยเต็มไปด้วยเทคโนโลยี AI นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนใช้ AI ซอฟต์แวร์ AI ต่างๆ เนี่ย Intel Core Ultra เนี่ยก็จะมา support อย่างเต็มที่ทำให้มันทำงานเร็วขึ้น แรงขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น คลิปนี้เราก็จะใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้ทำงานเหมือนกัน แล้วก็จะมีพวกแอป มีฟังก์ชัน มี AI ต่างๆ มาแนะนำกันด้วย บอกก่อนว่าเราไม่ได้ใช้ AI ในการ generate content generate ผลงานนะครับ แต่ว่าเราใช้ฟังก์ชัน AI มาช่วยให้งานของเราเนี่ยสะดวกรวดเร็วขึ้น เสร็จไวขึ้น จะได้เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปนอนนะฮะ ชาวเน็ต โอเค คือมาอันดับแรกทุกคนเรามีไอเดียเริ่มแรกเริ่มต้นกันก่อนนะครับ อย่างอันนี้ของเรา นี่คือไอเดียแรกของเราเว้ย ก็คือจะทำยังไงก็ได้จะนำเสนอไอ้สีน้ำระยิบระยับแบบเนี้ย นี่คือ first idea เราจะหยิบจับสิ่งนี้แหละ มันทำเป็นคอนเทนต์จริงจัง แต่ไอเดียแรกอันเนี้ยมันอาจจะยังไม่ work ไง ไม่เป็นไรนะ จะเป็นไอเดียบ้าบอแค่ไหนก็ตาม หยิบมันมาก่อน เดี๋ยวไอเดียกากๆอันนี้แหละแก มันจะกลายเป็นคอนเทนต์ทำเงินของเรา หลังจากที่เราได้ไอเดียแรกมาแล้วใช่ไหมเราต้องทำการบ้านเพิ่มไว้แค่เราต้องหาข้อมูลเพิ่มเพื่อให้เรามี Data ในการเอามาทำคอนเทนต์เอามาเขียนคอนเทนต์ได้ต่อเนาะการเตรียมข้อมูลทำการบ้านก่อนเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เรานำเสนอคืออะไรใช้ยังไงมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างจะได้ไม่เด๋อๆตอนถ่ายไงแล้วเราก็อาจจะแบบไปเจอ fact เจอข้อมูลอะไรที่แบบมันว้าวๆตัวคอนเทนต์ของเราก็จะน่าสนใจมากขึ้นปกติเรา Google หาข้อมูลใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมี AI อย่างตอนนี้เราใช้เป็น Google Gemini ที่เป็น AI ของทาง Google ในการช่วยหาข้อมูลเพราะว่ามันไวกว่ามากๆปกติเราต้องพิมพ์ Google หาทีละเว็บใช่ปะแต่ถ้าเราใช้ AI อ่ะมันก็จะสรุปมาให้เป็นชุดข้อมูลที่พร้อมเข้าใจง่ายเอาไปทำงานต่อได้แบบเร็วมากเหมือนมีคนมาสรุปให้อ่ะโคตร save เวลานะ มาถึงขั้นตอนการ brainstorm เราจะลองแตกประเด็นจากไอเดียแล้วก็ข้อมูลที่เราไปหามาเนาะซึ่งตรงนี้เราจะลองหามุมมองใหม่ๆมุมมองการนำเสนอใหม่ๆมันมีจุดที่น่าสนใจอะไรไหมที่เราเอามาพลิกแพลงพอที่จะเป็นคอนเทนต์ short ได้มากขึ้นคอนเทนต์เราจะได้ไม่น่าเบื่อแล้วก็น่าสนใจเพราะบางทีแบบข้อมูลที่หามาก็คือวิชาการเกินใครจะอยากมาดูความวิชาการนี้นึกออกปะการเป็น content creator ก็คือการทำสื่อให้คนหลายๆคนเนี่ยได้ดูใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องการความเห็นจากหลายๆมุมมองเพื่อเอามาปรับตัวเนื้อหาของเราให้ถูกใจคนมากขึ้นหรือเปล่าให้เข้าถึงคนได้มากขึ้นแล้วบางทีมันก็จะมีจุดที่เราไม่รู้หรือว่าจุดที่คนอื่นๆอ่ะเขาสนใจอะไรเงี้ยเราก็หยิบมาใช้ได้นะลองปรึกษาเพื่อนคนอื่นๆหรือปรึกษาคุณพ่อคุณแม่คนใกล้ชิดดูว่าเฮ้ยคุณมีมุมมองเกี่ยวกับประเด็นนี้เรื่องนี้ยังไงบ้างอย่างของเราเนี่ยก็เดี๋ยวกำลังจะมีประชุมวิดีโอคอลกับทีมงานอยู่พอดีที่เราใช้เป็น Google Meet นะฮะก็เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้มาคุยกันหน่อยถ้าใครใช้ Google Meet แบบเราแนะนำฟังก์ชันไว้บอร์ดนะครับตอนคุยเนี่ยก็จะสามารถจดบันทึกแปะโน้ตเขียนทดใดๆไปพร้อมกันได้เราก็จะได้เห็นภาพมันเหมือนกันจะได้รู้ว่าไอเดียนี้มันดีว่ะอันนี้ไม่น่าเข้าท่าว่ะแก สวัสดีคนนะจ๊ะ Hi ตอนนี้อยู่ที่สตูดิโอมีการใส่ผ้ากันเปื้อนกันไดเพราะว่าเรากำลัง test น้องคนนี้อยู่ คือตอนที่คุยกันเมื่อกี้เราคิดไว้แน่ๆว่ามันจะมีปัญหาในการถ่ายทำเพราะว่าด้วยความที่น้องเป็นสีน้ำอัดก้อนแบบนี้นะฮะจุดประสงค์ของเราก็คือเราอยากจะขายความเป็นแบบ metallic ระยิบระยับวิบวับแต่กังวลว่าตอนถ่ายจริงอ่ะมันจะไม่สวยเหมือนกับที่เราเห็นเงี้ยนี่ก็เลยมาลอง test แสง test อะไรดูก่อนจะได้รู้ว่าตอนถ่ายจริงนั้นมันเกิดปัญหาอะไรซึ่งก็เกิดจริงๆเนี่ยนะฮะ กล้องมันดึงศักยภาพความเป็นสีความเป็น metallic ออกมาได้ไม่สุดอะคือเราดูอย่างเงี้ยคือ metallic มากแต่ในกล้องมันไม่ค่อยเท่าไหร่ มันมีความ metallic ไหมนิดหน่อยเนาะแต่มันวาวไม่พอเราก็เลยอาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการแบบใช้ไฟที่แข็งๆอย่างไฟอันนี้ไฟสตูของเราเนี่ยเป็นไฟแบบไม่มีการ softbox ไม่มีการใดๆเป็นไฟแรงเลย หรือว่าถ่ายตอนแดดจัดๆก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนั้นได้เหมือนกัน ซึ่งแดดจัดอะไรก่อนเนี่ยมาถึงสตูนี่ก็คือมืดแล้วนะเนี่ยเอาอะไรมาแดดจัดต้องถ่ายวันอื่นแล้วแหละแต่เมื่อกี้ก็คือมี test ถ่าย test shot ไปมันก็ดูดีทีเดียวเชียวนะแกเห็นปะ ถามว่าสิ่งนี้มีในโทรศัพท์ไหมมันก็มีใช้โทรศัพท์ถ่ายได้แต่เรามีอุปกรณ์ไงเราก็ดึงศักยภาพความมีมูลค่าของมันให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราเป็น content creator อาจจะต้องมีการปลอมแสงปลอมมุมอะไรใดๆบ้างเพราะว่าทำไมเพราะว่าเราเป็น content creator ถ่ายรูป IG เรายังต้องแต่งเพราะฉะนั้นเป็นคอนเทนต์ก็ต้องมีตุ้งคอนเทนต์บ้างอะไรบ้างนะฮะแมวแมวเล่นกับพ่อหน่อยสิ ทักทายแมวหน่อยเร็วทุกคนดีค่ะเปปเปอร์อยู่ยอดดอยนะยุทธการหลอกล่อแมว โอ้โห โอเคทุกคนหลังจากที่เราได้ข้อมูลมาแล้วทำการ test ไปแล้วคิดวิเคราะห์พิจารณาไอเดียคุยกับทีมงานไปแล้วสรุปว่าเราจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนั้นขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะไปถ่ายเราก็จะเอามานั่งเขียนพิมพ์สคริปต์เอาทุกอย่างที่มันอยู่ในหัวในอากาศเนี่ยไล่เรียงออกมาเป็นเนื้อหาที่พร้อมที่จะเอาไปถ่ายก็คือสคริปต์นั่นแหละในการเขียนสคริปต์คอนเทนต์ให้ดึงดูดเนี่ยมันจะต่างจากการทำตัววิดีโอยาวเว้ยคอนเทนต์ short ที่ดีนั้นสิ่งสำคัญก็คือตัวคอนเทนต์ content is key เลยแกความน่าสนใจจะอยู่ที่คอนเทนต์ที่นำเสนอไม่ว่าจะถ่ายสวยยังไงก็ตามนะถ้าคอนเทนต์ไม่น่าสนใจก็ตุ๊บอยู่ดีอย่างอันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือเป็นสีน้ำระยิบระยับแล้ว short คอนเทนต์เนี่ยต้องสั้นคือมันเป็น short เนาะต้องสั้นต้องได้ใจความแม้เราจะมีเรื่องมีข้อมูลเยอะมากอยากจะพูดอยากจะนำเสนอแต่ก็เลือกเอามาที่เนื้อเนื้อเอาที่อร่อยอร่อยมาเล่าให้คนดูฟังและ first impression สำคัญมากการเจอกันครั้งแรกสำคัญมากเรามีเวลาน้อยมากในการดึงดูดให้คนอยู่ดูคลิปของเรา2วิ3วิต้องเอาคนดูให้อยู่แล้วไม่ว่าจะด้วยคำพูดด้วยท่าทางหรือด้วยภาพต้อง grab attention คนดูให้ได้ในช่วงเวลานี้เท่านั้นและพออีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนพลาดก็คือคอนเทนต์ของเราต้องมีการ relate กับคนดูด้วยทางใดทางหนึ่งเช่นจะเป็นประสบการณ์ร่วมกันเรื่องที่เคยเห็นเรื่องที่เคยกินเคยเจออยากเป็นอยากได้สิ่งที่มีร่วมกันมันก็จะทำให้รู้สึกว่าตัวคอนเทนต์นั่นน่ะ มันไปอยู่ใกล้กับคนดู คนดูก็จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ร่วมกับเหตุการณ์นั้นด้วย ก็จะทำให้เกิดการ engage มากขึ้น แล้วเรื่องที่เราเล่าอ่ะ มันก็จะเล่าง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องมานั่งอธิบายอะไรเยอะ และสิ่งสุดท้ายก็คือ personality กิมมิคความเป็นตัวเองของคอนเทนต์ทุกคน คือ content creator มีเป็นล้าน เราพูดเรื่องเดียวกันก็จริง แต่ว่าความเป็นตัวเองนั้นมันทำให้เราต่างจากของคนอื่น แล้วเขาจำเราได้ ส่วนตัวในการเขียนสคริปต์หรือว่าจดโน้ตทำ paper ต่างๆของเราเนี่ยเราใช้Evernote นะครับ ก็คือเอาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมากองอยู่ในนี้แหละ เราก็จดจดทดทด reference อะไรต่างๆ ก็คือกองอยู่ในนี้ แต่ด้วยความที่ข้อมูลมันเยอะมากเนี่ย เราสามารถใช้ฟังก์ชันทำความสะอาดด้วย AI หรือว่า Clean AI ใน Evernote เนี่ยนะ เพื่อทำการ clean จัดเรียงลำดับให้โน้ตของเราเนี่ยดูง่ายอ่านง่ายมากขึ้น พอกดไปปั๊บมันก็จะประมวลผลนิดนึง แล้วก็ได้ตัวโน้ตตัวเวอร์ชันที่พร้อมเอาไปนั่งเขียนนั่งแก้ไขให้มันเป็นสคริปต์ตัว final นะครับเราเอาสิ่งนี้ไปทำเป็นสคริปต์เป็นตัวสคริปต์ final ซึ่งก็แล้วแต่เลยว่าเราสะดวกแบบไหนในการเขียนสคริปต์ส่วนตัวก็คือเราก็จะไล่เรียงมาเลยว่าคำนี้พูดว่าอะไรถ่ายมุมไหน องศาแบบไหนมี reference แบบไหน ไล่เรียงมาให้หมดตั้งแต่ต้นจนจบ เราก็จะเห็นภาพรวมว่า อ๋อ คอนเทนต์ของเรานั้นน่ะ มันมีภาพรวม 1 2 3 4 แบบนี้นะฮะ เกิดว่ารู้สึกว่ามันแปลกๆ แล้วก็แก้กันตรงนี้ เชื่อเถอะว่าการมีแบบนี้ก่อนเนี่ยทำให้การทำงานเร็วขึ้นง่ายขึ้นมากๆ และถ้าเกิดว่าเราไปทำงานกับคนอื่นๆด้วยเนี่ย สิ่งนี้จะเป็นตัวที่ยึดโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันว่าแบบมันแบบนี้แกนึกออกปะดีกว่าการไปนั่ง improvise เองว่ามุมนี้สวยดีไหมอุ้ยแกแดดจะหมดแล้วอย่างเงี้ยมันจะเร็วขึ้นมากขึ้น นะฮะไม่ยากแก แต่ว่า กินข้าวสักหน่อยหิวข้าวเนี่ยพอมันมี AI มันก็ประหยัดเวลาในการทำงานเราก็จะมีเวลานั่งกินข้าว ข้าวผัดทะเลไหมจ๊ะหอมไหมเอาทุกคนเอาจมูกเข้ามาดมดมข้าวผัดทะเลจ้า หอมมาก ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันถ่ายแล้วนะครับ จากการที่เราได้เตรียมตัวทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย วันนี้ก็คือมาถึงละ เด็กๆก็คือนั่งรอเลย เตรียมเป็นดาราท่านหนึ่งท่านสองมากเวอร์ วันนี้ชิลมากเพราะว่ามีถ่ายแค่คลิปเดียว แล้วก็เรา plan ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นก็มาถ่ายเลย อุปกรณ์มีครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ถ้าเช็คจากสคริปต์ก็คือมีสี มีกระดาษ มีพู่กันนะฮะ มีผู้ช่วย support ของเรา เดี๋ยวจัดไฟก่อนปาโต สว่างมาก เหมือนไฟการแสดงละคร หลักการในการถ่ายของเราก็คือง่ายๆมากเลยนะฮะ สมมุติว่าเป็นวัตถุที่มีขนาดเล็กแบบนี้เนี่ย เราก็จะพยายามใช้เลนส์ใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับการถ่ายแบบใกล้ๆ อย่างอันนี้เราใช้เลนส์ macro เนาะ ภาพมันก็จะได้ดูใกล้ๆ หรือถ้าใครใช้ผ่านโทรศัพท์ บางรุ่นก็มี macro เหมือนกัน อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือเลนส์ปกติ อันนี้คือ macro อันนี้คือระยะปกติทุกคน อันนี้คือระยะ macro จะเห็นว่ามันเห็น detail ได้ใกล้กว่า จริงๆ เธอไม่ต้องมีไฟสตูดิโอ <laughs> เวอร์วังแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าพอดีว่าเรามีไงเราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะย้ำว่าการถ่ายทำเนี่ยก็คือการทำให้ซีน การทำให้ช็อตที่เรานำเสนอเนี่ยดูน่าดูน่ามองมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราถ่ายง่ายๆ แบบถ่ายโทรศัพท์อย่างเงี้ย เราก็จะหันน้องเนี่ยไปหาแสงก็จะให้แสงมันตกกระทบกับความเหลื่อมที่เราทดลองกันไปเมื่อวานนี้ แสงแรงๆจัดๆตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ เอาแสงไหนมาถ่ายก่อน เดี๋ยวเราเอาให้ดูว่าเราจัดไฟได้ประมาณไหน อย่าลืมว่าเราถ่ายช็อต เราถ่ายแนวตั้งด้วยนะฮะ เราถ่ายกันแนวตั้งด้วยนะ อย่าเผลอถ่ายอย่างนี้นะจ๊ะ มา vlog week vlog ใดไม่ได้ถ่ายแนวตั้งนะฮะ แต่ถ้าลืมก็ไม่เป็นไร มันมีฟังก์ชันแก้ เดี๋ยวค่อยเป็นเรื่องของการ edit โอเค ทุกคนเรามาแก้ปัญหากันนะครับ อย่างช็อตนี้ที่เราพยายามถ่ายนี้ เห็นปะมันจะมีความไม่ค่อย มันก็ได้อยู่นะ แต่ที่เราลอง test กันเมื่อวาน ถ้าเกิดว่าเราใส่แสงที่มันแรงๆเข้าไป มุมนี้ เดี๋ยวทำให้ดู นี่มันก็จะมีความ contrast ของแสงเงามากขึ้น เห็นเงาปะแล้วก็เห็นความไฮไลท์ปะวัตถุของเราก็จะดูแบบดูแพงขึ้นมานะฮะเทียบซ้ายขวา before after ดูสะอาดขึ้นไหม ซึ่งในขั้นตอนนี้เราก็จะมีการอัดเสียง voice over ไว้ด้วยนะครับ ก็คืออัดง่ายๆนี่แหละ เราจะอัดในแบบในโทรศัพท์ เพราะว่ามันก็พอใช้งานได้เนาะ ทุกคนเคยเห็นสีน้ำแบบระยิบระยับทุกคนเคยเห็นสีน้ำแบบระยิบระยับไหมครับ นี่อันนี้สวยมาก อันนี้คือแมวหลบก่อนลูกแมว อันนี้คือหน้าตามากทุกคนมันมีความแวววาว ทุกคนเคยเห็นสีน้ำแบบระยิบระยับ ทุกคนเคยเห็นสีน้ำแบบระยิบระยับไหมครับ นี่อันนี้สวยมาก เนี่ยประมาณนี้เอาไปใช้งานต่อได้เลยไปตัดต่อได้เลย
แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเวลาถ่ายเนี่ยมันจะมีเจ้าที่เว้ย นี่คือเจ้าที่อย่าทำให้เขาโกรธเพราะว่าเขาจะสร้างบาดแผลให้กับเราได้เราเองไปทำงานทับที่เขาที่เขานอนคือที่นี่เห็นไหมหน้าน้องบูดแล้วนะ
ขั้นตอนการตัดต่อเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเราเป็นวิดีโอ content creator กระบวนการขั้นตอนนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆ ในการตัดต่อสมัยนี้ก็คือมีหลายแอป หลายโปรแกรมเลย ส่วนตัวเนี่ยเราก็จะอยู่กับฝั่ง Adobe นะครับ ที่เราใช้ก็จะเป็น Adobe Premiere Pro คีย์หลักที่สำคัญหัวใจเนื้อในการตัดต่อสำหรับคนที่ทำงานในวงการนี้มานาน สั้นๆก็คืออันไหนยาวไปตัดออก อันไหนสั้นไปหามาใส่เพิ่ม ยกตัวอย่างถ้าเราพูดอยู่ 3 ประโยค A B C ประโยค A ประโยค B ประโยค C ถ้าเราสามารถตัดตรง B ตรงกลางออกได้เนี่ย แล้ว A กับ C ยังฟังเข้าใจอยู่ อันนั้นก็โอเค ตัดออกได้เลย B ไม่มีประโยชน์แล้ว แต่ถ้า A B C เนี่ยเล่าเรื่องแล้วฟังแล้วยังดูเข้าใจยากอาจต้องหาอย่างอื่นมาใส่เพิ่มเป็นภาพประกอบ หรือว่าเป็นเนื้อหาส่วนอื่นๆ มาใส่เข้าไป ให้ทั้งก้อน A B C D เนี่ยเป็นตัวคอนเทนต์ที่ยังฟังดูรู้เรื่องเข้าใจได้อยู่ จากฟุตทั้งหมดที่เราตัดกันไป สุดท้ายมันจะกลายเป็นคลิปสั้นนาทีหนึ่งอะไรเงี้ย ต่อให้ถ่ายมา 700 คลิปหน้าที่เราก็คือต้องตัดต่อให้เหลือเพียงแค่ 1 นาทีนะฮะสำหรับใครที่ใช้ Premiere เหมือนเราเนี่ย เรามีสูตรมีฟังก์ชันมี AI ที่อยากแนะนำฟังก์ชัน Scene Detection ใช้ตอนที่เราเอาฟุตมาจากที่อื่นแล้วก็คือขี้เกียจตัด อย่างอันนี้ก็คือเป็นคลิปเก่าของเรา
เป็นผงสีที่
คือแต่ละ cut เนี่ยเราก็ต้องมานั่งแบบตัดเองทีละ cut ทีละ cut ไปอย่างนี้ใช่ไหมให้มัน match
กันไปก็ลอง
เราสามารถใช้คำสั่งนี้คลิกขวานะครับ Scene Edit Detection แล้วก็ Analyze ให้ AI หลังบ้านเขาตัดคลิปซอยคลิปให้เรา เราก็จะได้ซีนแต่ละ cut แยกออกมาอย่างนี้เลย
Ultramarine Blue นะครับ
นี่
pigment แต่ละอันเนี่ยก็ออกมาเป็น
เอาไปใช้งานต่อได้ ฟังก์ชัน Auto Reframe อันนี้มีประโยชน์มากสำหรับสายทำคลิปแนวตั้งเนาะ อย่างอันเนี้ยคลิปที่เราจะเอามาใช้เป็นแนวนอนใช่ไหม ถ้าจะเอาไปใช้ก็คือต้องไปขยับอย่างนี้ให้มันพอดีกับเฟรมแนวตั้งของเรา แต่ว่าเราสามารถไปที่ Sequence แล้วก็ Auto Reframe Sequence ปึ๊บ AI มันก็จะปรับเป็นแนวตั้งให้แล้วก็ขยับเฟรมขยับภาพให้พอดี เนี่ยพอดีหน้าพอดีขวดโคตรดีอ่ะอันเนี้ยหรือถ้าใครอัดเสียงมาด้วยสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรอย่างนี้ อย่างที่เราอัดไป
ทุกคนเคยเห็นสีน้ำแบบระยิบระยับทุย ทุกคนเคยเห็นสีน้ำแบบระยิบระยับไหมครับ
มันจะมีเสียงรบกวนมานิดๆหน่อยๆนะครับ สามารถไปที่ Windows Work Space แล้วก็ Audio จากนั้นฝั่งขวามือเนี่ยเราก็เลือกชนิดของเสียงของเรา อันนี้เป็น Dialog เสียงพูด มันก็จะสามารถปรับจูนตรงนี้ได้ มี preset ให้ว่าจะเป็นแบบ feel แบบไหนดี หรือทำให้มัน balance หรือเปล่า หรือทำให้เสียงมันชัดขึ้น หรือทำให้เสียงรบกวนมันหายไปบ้าง
นี่อันนี้สวยมาก ทุกคนเคยเห็นสีน้ำแบบระยิบระยับทุย ทุกคนเคยเห็นสีน้ำแบบระยิบระยับทุย
ปรับตัวนี้เพิ่มเติมได้ด้วยทุกคนโคตรดีนะฮะ สมมุติว่าเราอยากจะใส่ดนตรีใส่เพลงให้กับคลิปที่ตัดไปแล้ว
มาสีทองอะแก
แต่ว่าเพลงของเรามันยาวๆเนาะ เอามาใส่เองแล้วก็เอามานั่งตัดเองอาจจะเสียเวลาต้องคอยกะจังหวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันมีเครื่องมือทุกคนจ๋าก่อนอื่นเนี่ยเราปรับให้เสียงพูดเป็น dialogue ก่อน แล้วก็ปรับให้น้องตัวนี้เป็น music and then หลังจากนั้นไปที่เครื่องมือตรงนี้ครับ อยู่ตรง Ripple Edit Tool เลื่อนมาตรง Remix Tool ตรงนี้ฮะ และทีนี้ก็สามารถปรับให้ความยาวมันพอดีกัน AI หลังบ้านมันก็จะ mix เพลงให้กับเรา ให้พอดีกับจังหวะ
เราไปอยู่ไหนมาไม่เคยเจอสีแบบนี้เลย น้องก็คือสีน้ำ metallic หรือว่าสีน้ำประกายมุกนะทุกคน คือเราไม่เคยเจอแบบเนี้ยใน B2S ในแบบ wet on wet wet on
จังหวะจะโคนต่างๆ มันก็จะ make sense มากขึ้นนะฮะ
on แห้งอะไรอย่างงี้ได้อยู่
ปรับจูนเสร็จอ่ะลดเสียงลงมาหน่อย
อาจจะทึบกว่าสีน้ำธรรมดานิดนึง ตอนที่ไม่มีเครื่องมือพวกนี้เนี่ย เราต้องมานั่งทำกันทีละจุด ทีละจุด ทีละช่วง ทีละช่วง พูดเลยว่ากินเวลามาก ปรับเองทั้งหมดเหนื่อยเหลือเกิน แต่ว่าตอนนี้ทุกคนอย่างที่รู้กันก็คือเป็นยุคสมัยของ AI มี AI เข้ามาช่วยมนุษย์ทำงานหนักๆ แบบหลากหลายวงการเลย ส่วนตัวเราก็ต้องรีบปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ เรียนรู้วิธีการเรียนรู้เครื่องมือต่างๆ ซึ่งอะไรเหล่านี้มันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็การเตรียมตัวให้พร้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี อย่างแล็ปท็อปเครื่องนี้ใช้โปรเซสเซอร์ Intel Core Ultra ก็คือมั่นใจได้เลยว่าการทำงานในซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่มี AI เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างลื่นไหลที่สุด อย่างสายวิดีโอแบบเราสายกราฟิกอะไรอย่างนี้ก็คือรู้อยู่แล้วว่าแบบมันต้องการอุปกรณ์ดีๆ ต้องการชิปประมวลผลแรงๆเนาะ และแถมโปรเซสเซอร์ยังช่วยให้ประสบการณ์การใช้งาน AI ของเราเนี่ย work the best ขึ้นไปอีก very good นะ Intel Core Ultra but แต่ใดๆก็ตามทุกคน งานด้านความคิดสร้างสรรค์ งานด้านครีเอทีฟงานด้านความคิดไอเดียเนี่ย มันยังเป็นหน้าที่หลักของเราอยู่ เพียงแต่ว่าการมีเครื่องมือเหล่านี้ มันเข้ามาช่วย support ให้การทำงานของเรา สะดวกมากขึ้น จะได้มีเวลาไปนอน โอเค เดี๋ยวเราตัดอีกนิดนึงก็คือเสร็จแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำตั้งหลายขั้นตอนกันนั้นน่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือผลงานที่ได้ครับ
เราไปอยู่ไหนมาไม่เคยเจอสีแบบนี้เลย น้องก็คือสีน้ำ metallic หรือว่าสีน้ำประกายมุกนะทุกคน คือเราไม่เคยเจอแบบเนี้ยใน B2S ในสมใจอะไรเงี้ยไม่มี ปกติก็จะเจอแบบเป็นสีน้ำก้อนๆทั่วไปใช่ไหม แต่จริงๆ อันนี้ก็คือเป็นสีน้ำแบบ handmade ที่ทำกันเองทำกันใช้เอง วิธีทำก็คือเขาก็จะผงสี pigment เนี่ยผสมกับ gum arabic ผสมนั่นนู่นนี่เข้าไป แล้วก็บดบดเพลินมากนะ อย่างเซตที่เราได้มาเนี่ยก็จะมี 4 ชุดเบิ่มๆสวยมาก มีออกโทนน้ำเงินน้ำเงิน โทนม่วงม่วงโทนเขียวเขียวทอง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 สวยมากสีทองอะแก ในเซตนี้มีแถมพู่กันแทงแล้วก็ก้อนฟองน้ำมาให้ด้วย กล่องอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่เน้นเอาไว้พกพาข้างนอกเนาะตัวเนื้อสีนี้ก็จะมีความหนืดๆหน่อย แต่ก็ยังสามารถระบายได้แบบ wet on wet wet on แห้งอะไรอย่างนี้ได้อยู่ ส่วนตัวคิดว่าความกระจายตัวของน้องก็โอเคนะ แต่ว่าสีอาจจะทึบกว่าสีน้ำธรรมดานิดนึง แต่จุดขายมันอยู่ที่เอฟเฟกต์ความแวววาวความกากเพชรฟรุ้งฟิ้ง feel glitter วิบวิบวับวับแบบนี้อุ้ยใครเป็นสายระยิบระยับนี่ก็คือมีเสียทรัพย์แน่นอนเหมาะเอาไประบาย feel แบบตกแต่งมากกว่าระบายจริงจัง เช่นแบบระบายให้พื้นหลังมันป๊อปขึ้นมาอะไรเงี้ย ใช้เสร็จแล้วก็ปิดฝาเก็บให้เรียบร้อยน้องจะได้อยู่ได้นานๆนะครับ
หลังจากนี้ก็เป็นขั้นตอนของกระบวนการเอาไปอัปโหลด เอาไปโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งทุกคนทำได้อยู่แล้วง่ายมาก ส่วนตัวเราก็คือเลือกอัปโหลดในช่วงเวลาแบบช่วงเย็นๆ เพราะว่าคนก็จะมีเวลามานั่งถ่ายโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ก็ถือว่าจบกระบวนการขั้นตอนการทำคอนเทนต์1คอนเทนต์ง่ายไหม ไม่หรอก ง่ายหน่อย ง่าย จริงๆ อ่ะ มาแชร์เทคนิคมาแชร์เรื่องราวแบ่งปันเพื่อจะได้แนวคิดการทำงานกลับไปบ้างนะครับ วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่กับเรามาตลอดเลย Intel Core Ultra ฝากไว้ด้วยกับ processor ตัวใหม่ตัวแรงของทาง Intel รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่ description ด้านล่างแล้วนะฮะ ไปแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำ content creator แล้วก็มาเป็น influ หน้าใหม่ไปด้วยกันโอ้ย influ หน้าใหม่ ผมจะงอกไปแล้วเอาอะไรมาหน้าใหม่ แล้วเจอกันทุกคน see you guys later bye.